five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ ตอนนี้ชื่อว่า เจ็ด อาการของคนเย็นชาไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์แบบผูกมัดนะฮะ ความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยบางครั้งก็เรียบง่าย บางครั้งก็ซับซ้อนนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีคำความคำว่า complicated relationship นะได้ยินบ่อยใช่ไหมอ่าเพราะมนุษย์นี่มันอารมณ์ที่หลากหลายเดายากนะครับ บางทีเหตุผลก็ใช้ไม่ได้หรอกกับคนนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์บางทีจะเอาหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแบบนี้มันไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเรา ในชีวิตของคนเราเนี่ย เราจะเจอกับคนที่มีความสัมพันธ์แบบเย็นชา นะหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีกำแพงหนาเราก็ยากที่จะเข้าใจนะฮะเวลาพูดคำว่าเย็นชาเนี่ยมันอาจจะฟังดูแบบงงไปหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือมันมาจากคำว่า emotionally unavailable นะซึ่งเป็นลักษณะของคนที่เข้าถึงยาก บางคนเป็นโดยไม่รู้ตัว บางคนเลือกเป็นด้วยเหตุบางอย่างนะครับ แล้วก็แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนเย็นชาเนี่ยมันจะยากคือมันจะมันจะซับซ้อนนะฮะแล้วก็เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูนะว่าคนที่คุณกำลังคุยคุยอยู่เนี่ยนะฮะที่คุณกำลัง อาจจะดูใจกันอยู่เนี่ยนะหรือคบอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเป็นคนเย็นชาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเขาก็มีแนวทางในการพิจารณาอยู่เหมือนกันนะฮะ ด้วยกันเจ็ดอันนะครับว่าเอ่อคุณกำลังคุยคนเย็นชาอยู่หรือเปล่านะฮะบทความนี้มันชื่อว่า seven signs of emotionally uh, un unavailable นะฮะ หนึ่งคือเลี่ยงพูดเรื่องใหญ่หรือเรื่องหนักนะฮะคนเย็นชาเนี่ยไม่มีปัญหาในการพูดคุยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ อารมณ์และความรู้สึก แต่เมื่อเรื่องใดเนี่ยประเด็นมันลงลึกมากๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหัวข้อทันทีเพราะรู้สึกว่าหนักเกินไปที่จะต้องมารองรับอารมณ์ของใครต่อใคร เพราะว่าของตัวเองก็เข้าใจลำบากมากอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองคือยึดติดกับอดีตนะฮะในอดีตคนเหล่านี้มักประสบเหตุการณ์สูญเสียหรือถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงจนเกิดความกลัวลักษณะฝังใจนะฮะ การรักใครหรือว่าการจะเปิดใจให้ใครเข้ามาเนี่ยมันจึงยากนะฮะแม้ว่าเขาจะพยายามเพราะว่าอดีตมันหลอกหลอนมันหลอกหลอนมากมันเป็นแบบทรามาเลยนะฮะแล้วก็กลัวจะเจ็บใจเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับ ข้อที่สามเนี่ยคือไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะฮะการเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยปกติมันก็ไม่ได้ง่ายอยู่ละนะฮะยิ่งคนที่โดนทำร้ายมาบ่อยๆเนี่ยการเปิดใจกับความสัมพันธ์ครั้งต่อไปก็ยิ่งยากขึ้นนะครับ ไม่มีใครอยากจะถูกแบบทำให้ช้ำใจตลอดดังนั้น การบางทีการดีที่สุดนะ defense mechanism ที่ดีที่สุดคือการปิดใจไปซะเลยนะครับ ข้อที่สี่คือไม่รู้วิธีแสดงความรู้สึก คนเย็นชามักมีปัญหาในการแสดงออกทั้งทางท่าทางและคำพูด บางครั้งเรามัก เห็นเขาพูดไม่เข้าหูหรือทำอะไรดูไม่ใส่ใจในเวลาที่เรากำลังต้องการกำลังใจมากที่สุด ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใส่ใจนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะแสดงยังไงนะฮะบางทีนะครับ ข้อที่ห้าคือเลิกคบแบบไม่มีเหตุผลนะฮะ คนเย็นชาเนี่ยจะลดสถานะหรือบอกเลิกแบบเป็นแบบ แบบอยู่ดีก็คือแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า out of the blue คือแบบไม่มีเหตุผลนะฮะวันไหนทะเลาะกันก็อาจจะจบความสัมพันธ์ไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยดื้อๆเลยนะฮะที่เขาเรียกว่าถูกเตะปลั๊กอะนะเตะปลั๊กเลยนะฮะไม่ใช่เทนะเตะปลั๊กเลยคือหายตุ้มหายไปเลยนะครับ การกระทำนี้อาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวสำหรับมุมมองคนอื่นแต่สำหรับเขาอะไม่เพราะว่าบอกเลิกประโยคเดียวก็คือจบแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาอธิบายอะไรยุ่งยากนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เคยโดนเตะปลั๊กจะเข้าใจ feel นี้นะครับหก ชอบคบกับคนไกลอ่านะฮะบางคนเนี่ยเป็นคนเย็นชาเลยรู้สึกว่าการมีคนรักอยู่ตลอดข้างตัวตลอดเวลาตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เนี่ยช่างน่าอึดอัดเหลือเกินต้องคอยพะวงว่าจะต้องทำอะไรกินอะไรจะถูกใจหรือเปล่าจะไปไหนการคบกับคนที่อยู่ไกลหน่อยตัดปัญหาเรื่องนี้ทิ้งไปเครียดน้อยกว่าไม่ต้องเจอกันบ่อยไม่ต้องผูกมัดนะครับเมื่อไหร่อยากเลิกคบก็ต่างคนต่างอยู่ move on ได้ง่ายกว่าข้อที่เจ็ดคือเปิดรับคนอื่นแต่ปิดกั้นตัวเองนะฮะช่วงคบกันใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะสนใจในทุกอย่างในตัวคุณถามโน่นถามนี่ดูเหมือนเขาจะหลงใหลในตัวคุณใช่ไหมแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้คุณถามเรื่องส่วนตัวของเขา เมื่อคบกันไปสักพักเขาจะลดความสนใจในตัวคุณเพราะว่ารู้หมดทุกอย่างแล้วไงนะฮะแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยรู้จักเขาเลยนะครับ ถ้าคุณเผชิญกับความสัมพันธ์กับคนประเภทนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ประกอบกับความรู้สึกเพื่อตัดสินใจว่าจะดำเนินความสัมพันธ์แบบนี้ต่อ เพราะความเย็นชาที่ว่าเนี่ยอาจจะกลายเป็นความ toxic และบั่นทอนทั้งตัวเขาและตัวคุณไปได้เรื่อยๆนะฮะหรือว่า จะแยกจากกันดีกว่านะครับดังนั้นถ้าใครเคยเผชิญกับคนเย็นชาลองมาแชร์กันดูนะฮะในคอมเมนต์ว่ามีข้อไหนตรงบ้างและสุดท้ายคุณตัดสินใจยังไงกับความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับผมทวนอีกทีนึงนะครับเจ็ดอาการของคนเย็นชาที่ไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์แบบผูกมัด หนึ่งเลี่ยงพูดเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องที่หนัก สองยึดติดกับความสูญเสียหรือการถูกปฏิเสธในอดีต สามไม่เชื่อใจใครง่ายๆสี่ไม่เข้าใจหรือไม่รู้วิธีการแสดงความรู้สึกโดยเฉพาะกับคนรักหรือว่าคนที่คบอยู่ ห้าเลิกคบแบบไม่มีเหตุผลหรือที่เขาเรียกว่าถูกเตะปลั๊กได้ง่ายๆนะฮะหกชอบคบกับคนที่อยู่ไกลๆหน่อยไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาและเจ็ดเปิดรับคนอื่นแต่ปิดกั้นตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที